ก็ภาพนี้นะครับเป็นภาพของคุณบินนะครับก็ได้ไปบังเอิญเจอกับดาราชื่อดังอดีตนะฮะคุณเนตรดาว นภาพรรณได้ทำการบริจาคเงินช่วยเหลือไป หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกับว่าบอกว่าใครที่อยากจะช่วยเหลือก็สามารถช่วยได้ครับล่าสุดนี้นางเอกสาวน้ำใจงามครับคุณปูไปรยาก็ไม่รอช้านอกจากจะช่วยเหลือสังคมแล้วเนี่ยพอทราบข่าวนี้ก็บอกเลยนะฮะว่าก็ยื่นมือมาช่วยคุณเนตรดาว นภาพรรณทันทีหลังจากที่ถูกพบว่าชีวิตลำบากป่วยหนักขาถูกตัดอีกทั้งยังต้องพักอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆครับไม่พอถูกลูกเนี่ยทอดทิ้งไปเมืองนอกอีกด้วยแต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับที่ตอนนี้สาวปูอยู่ที่ต่างประเทศก็เลยได้ต่อสายตรงถึงตัวแทนที่ประเทศไทยเพื่อให้นำเงินส่วนหนึ่งไปมอบให้กับอดีตดาราชื่อดังเพื่อเป็นการช่วยเหลือครับ
จากนั้นครับตัวแทนของคุณปูไปรยานะครับได้โพสต์ภาพขณะนำเงินไปมอบให้กับคุณเนตรดาวและระบุข้อความว่าวันนี้เป็นตัวแทนของปูไปรยาลงพื้นที่ชุมชนอุทัยรัฐได้เจอคุณแม่เนตรดาวนักแสดงสุดเซ็กซี่ในอดีตรอยยิ้มแห่งความสุขจากผู้ให้ถึงผู้รับคุณแม่ตอนสาวๆเนี่ยสวยมากได้พูดคุยกันนานแม่มีพัดลมหนึ่งตัวเตียงนอนไม่มีอาศัยอยู่ในบ้านเช่าในชุมชนมาสิบกว่าปีขาแม่ถูกตัดหนึ่งข้างได้ส่งกำลังใจให้คุณแม่เนตรดาวมีสุขภาพแข็งแรงซึ่งหลังจากเรื่องราวดีๆนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับมีชาวเน็ตจำนวนมากมาชื่นชมความมีน้ำใจของสาวปูเพียบเลยครับ